นิทานสำหรับเด็กวัยน่ารัก เรื่อง เด็กหญิงกับลูกฮิปโปตัวน้อย เด็กหญิงเดินเล่น ในสวนสีเขียว เจอเพื่อนตัวเดียว ฮิปโปน่ารัก ฮิปโปตัวน้อย ร้องท้องหิวจัง เด็กหญิงจึงนั่ง ให้กินกล้วยหอม กินอิ่มแล้วเล่น วิ่งไล่จับกัน สนุกด้วยกัน เสียงหัวเราะดัง พระอาทิตย์ลา ฟ้าเริ่มมืดมิด เพื่อนรักต้องกลับ ไปหาแม่ฮิปโป วันนี้สนุก พรุ่งนี้เจอกัน เป็นเพื่อนกันนาน เด็กหญิงกับลูกฮิปโป จบแล้วค่ะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ